ลุยลุยลุยไปต่อเลยครับนี่ตอนนี้ชาวบ้านครับให้ปืนพวกมันนะครับมันจะเป็นพวกเราครับแต่มันก็โง่โง่ครับ
ด้วยนะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับก็พบกับเกม Broforce อีกแล้วนะครับ
วันห่าเลยมึงอย่าไปลอกชาวบ้านเขามันไม่ดีรู้ไหมเอาแล้วมึงเล่นอะไรกันเนี่ย
แม่งจะ
เฮ้ยล่วงล่วงล่วง ล่วง
ลำไส้อ้วนอ่ะ
นี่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 
แกน
โดนโดน
เขาเรียกว่าอะไรระเบิดภูเขาเผากระท่อม
ระเบิดเผาท่อมนะครับผมเหมาะสมกับชื่อคลิปนะครับเร็วยิงแม่งยิงแม่ง
ล้น
ไม่ใคร
ยิงแม่งเลยนี่กลัวอะไรกลัวอะไรยิงมันเลย
ตายเลยอ่ะ
ไม่กลัวครับไม่เราเทพครับ
เย้
ตายแล้ว
อ้าวตายแล้วกูตายแล้ววะไม่ตายครับหมายผมไม่ตายนะครับ คนมันเก่งอะนะ
มานี่ เร็วๆเฮ้ย
โอ้ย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 
โอ้
frame rate drop มากเลยอะ เป็นเกมที่ทำให้ frame rate drop มากเลยอะไม่ต้องพูดถึงนะว่าคอมผมจะกากขนาดไหนนะครับ อี เอ้ยเอ้ยคอปเตอร์กูคอปเตอร์กูอย่าเสือกเอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นไอ้เชี่ยรอกูด้วย
แย่งกัน
อีกแล้วกูไปสู่ปกติแล้วกู
เอฟไอ้ฟวย
โอเค
แย่งกัน
พอแล้วบ่อยแล้วเดี๋ยวโดนด่าครับเร็วๆไป เฮ้ยเดี๋ยวใช้พวกเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเรา ทหารของเราเฮ้ยอ้าวอะไรวะ มีคนรอดคนนึงนะครับ อ้าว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 ตายอยู่ดีครับ
ไปก่อนละ
ตายแล้วฟื้นกลับมา
มึงเล่นอะไรมึงสนุกไหมไปไปไปแล้วไปแล้ว
ตายแล้วฟื้น กลับมาขอคืน
ไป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 แล้ว
เล่นเหี้ยอะไร
แล้วไอ้นี่มันขาด
เร็วเร็วมึงรีบไปแล้ว
อ๋อ ไป
เออหล่นทับหัวเองดิ อยู่ตรงนั้น
กลัวตายอยู่ดีมึงอะ
หยุดไอ้เปรมมันจะอยู่ตรงนั้นทำไม
ต่อ ตอนนี้เราก็ผ่านไอ้ถ้ำนรกเมื่อกี้มาได้นะครับ
ไม่ช่วยเลย
อันนี้แม่งหลุดเดี่ยวแล้วครับ
เออไม่ช่วยเลย
ช่างแม่งเลยมันไปทงแล้วก็ฟื้นแล้วเว้ย
จริงอ่ะ ไม่มีใครฟื้นเลย
เดี๋ยวมันตายแล้วก็ฟื้น เดี๋ยวรู้เรื่องเลย เอาอะไรข้างล่างอ่ะ ไงนี่มาไทยเก๊กวิชาที่ร่ำเรียนมาจากจีนนะครับเป็นวิชาที่สุดยอดครับ
บ้าง
เอาเข้าไปเอาเข้าไปมึง เอาอะไรเนี่ย เอ้ยวิ่งเร็ว แล้วกูก็ไม่ได้รอดอีกรอบนึงนะครับ
หนูด้วย
ลุยต่อลุยต่อเฮ้ยเล่นแม่ง
แฟนนรกเยอะเหรอ
เฮ้ย
ว่าตายกับแฟน
โอ้ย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 
ระเบิดภูเขาเผากระท่อมใช่ไหมจัดให้
ระเบิดภูเขา
เฮ้ยเสียงเพลงมันเปลี่ยนนี่หว่า
ไหนไม่ได้ยินอ่ะ
เฮ้ย อ้าว
ไม่ได้ยิน
<laughs> อ้าวใครวะเนี่ยไอพีหนึ่งอะใครเฮ้ย สุดยอดโอ้โหมันทำได้ไง โอ้โหอย่างเท่ สุดติ่งกระดิ่งแมว ไปเร็วไปเร็ว โอ้โหเล่นแม่งเล่นแม่งเลยแหละไม่ต้องกลัวอะไรเว้ย อยู่กับพี่ปอนไม่ต้องกลัว เอาแต่ไงล่วงเลยมึงเอาเข้าไปเอา ดูมันดูมัน แม่ง
เขาก็ทำ
เราเจอบอสแล้วครับช่วยผมเพื่อผมเร็วคุณม่อนช่วยผมเร็วครับ ช่วยกูเร็วไอ้อ้วนเร็ว เฮ้ย มันล้มแล้วมันยืนได้ครับโอ้โหมันเป็นบอสที่เก่งมากเลยครับ
เป็นคนปาระเบิดมันก่อนนะ
โอ้โหดีนะกู
เร็วครับช่วยผมด้วยครับเร็วเลยครับด่วนเลยด่วนเลย
เฮ้ย เดี๋ยวไอ้เฟรมเดี๋ยวปาระเบิดนะถ้าขอนะเนี้ย
เล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลยเออ
ไม่เอาอ่ะเป็นจะจับระเบิดมันปานะเอ้ย
เฮ้ย
นี่เนี่ยผมใช้ระเบิดไฟครับไอ้ตัวนี้ต้องรู้สึกว่าต้องดันให้มันตกไปนะครับไอ้ตกลงล่างอ่ะเดี๋ยวผมพูดหลุมแป๊บนึงเดี๋ยวกูขุดหลุมเองกูขุดหลุมเอง
หมดแล้วหมดแล้วผมไม่มีอะไรจะบ่น
บอกเร็วไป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 
ผมจะใช้ตัวนี้แหละฮะ
ตอนนี้ผมเป็นคนหลุมนะครับโอเคครับมันที่นี่คือที่ตายของมันนะครับ
แม่มันหมดแล้วสาม
โอเคครับไปไปไปเร็วเร็ว
ยิงอยู่
ไปเล่นแม่งไปเล่นแม่ง
เพื่อเป็นอย่าปาระเบิดออกมานะ
คนตีนอ่ะมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนหาดิหาดิ
เฮ้ยไม่รอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าวมึงไปอยู่ข้างบนนี่เอามึงเอาเข้าไปเอาเข้าไป
เฮ้ยใครว่าไงเขามันถูกมาทีเนี่ย
เฮ้ยมึงลงมาดิอย่าขี้ขาดเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ลงมาดิมึงลงมาดิแกกิมมึงลงมาดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาต่อตอนนี้มันก็ลงมานะครับลุยแม่งต่อครับ
นี่ลงมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาตายเลยช่วยด
ยังอียู่เว้ยอยู่เว้ย เร็วเร็วเล่นแม่งเล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลย เล่นแม่งเล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลยเออให้แม่งล่วงให้แม่งล่วง
อยู่กับหนูแล้วเนี่ย
เออเล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลย
จะยิงไปทางนู้น
แม่งเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยเลย เออแหละให้มันล่วงให้มันล่วงเลย
ควายถามเลยควายถาม
เอาเลยเอาเลยใกล้ตายใกล้ตายมาใกล้ตายแล้วมาใกล้ตายแล้ว
ควายถาม อุ้ย
เฮ้ยมันเรียก
ล่วงสิล่วง
ล่วงเออแหละ
โดดลงไปทับเลย
โอ้โหมี slow motion ให้เราดูด้วย
โดดลงไปฆ่าต่อเลย
เฮ้ยเดี๋ยวตามไปฆ่าเว้ย โอ้โหรู้สึกว่าเสียงเพลงใน Broforce จะเปลี่ยนนะครับ
ผมทำให้
โอเคครับวันนี้ก็ขอตัวไปจบคลิปนี้ก็สวัสดีครับกวย